สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Big Motorcycle พามาชม Yamaha MT ศูนย์เก้า นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ แต่งมาแบบดุๆเลยครับ คันนี้ของแต่งทุ่มๆเลยนะครับ ช่วงนี้ ศูนย์เก้า หายากมากนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ กระแสมาจริงๆ ช่วงนี้ ผมหารถไม่ค่อยได้เลยนะครับ ศูนย์เก้า แต่ก็ได้คันนี้มาแล้วครับ ถือว่าคุ้ม เพราะสวยจริงๆครับผม อ่า ของแต่งเพียบนะครับ นี่ครับ มีปั๊มบนนะครับ แฮนด์domino ประกับ domino มือคลัตช์นะครับ การ์ดแฮนด์นะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอน หุ้มโช้คหน้าเป็นสีดำนะครับ เพื่อคุมโทนนะครับ แล้วก็สายถัก hel หัวเอิญแท้นะครับ คาร์บอนครอบถังครับ เป็นงาน pure แล้วก็มี crash bar นะครับ การ์ดแข้งครับ จี บี นะครับ คาร์บอนครอบเฟรมนะครับ การ์ดหม้อน้ำ อกล่างนะครับ แล้วก็เป็นท่อ Akrapovic full นะครับ ปลายคาร์บอน แล้วก็มีเกียร์โยงแต่งนะครับ ข้างหลังก็เป็นสายถัก hel นะครับ หัวเอิญเหมือนกัน ปั๊มหลังแต่งครับผม ท้ายสั้นแบบพับได้นะครับ แม่เหล็กนะครับ ทะเบียนสวยด้วย เก้าสิบสาม นะครับ ยางใช้ได้ครับผม คันนี้เขาแต่งมาดุจริง ปลอกแฮนด์ก็เป็นโนบิโน่นะครับ แต่งมาโคตรเฟี้ยวครับ ดุเหมือนตัวปีใหม่เลยนะครับ ปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ แต่ต่างกันแค่ไฟหน้านะครับ อ่า นี่ครับ โซ่สเตอร์เหลือๆครับผม สวยมากครับคันนี้ ปี สองพันสิบหก นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ มี เอ บี เอส นะครับ โฉมปี สิบหก นะครับ โหมด เอ บี Standard ปกติครับ ใช้ได้ทุกโหมดนะครับ คันนี้เอกสารครบนะครับ พร้อมโอน มีประกันด้วยนะครับ ถึงปีหน้าเลย แถมไปเลยครับผม ฟรีๆ ทะเบียนสวยก็แถมไปให้เลยครับ ดูรายละเอียดกันก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยฟังเสียงเนาะ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ อุปกรณ์ป้องป้องกันนี่ติดกะติดมาให้เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็น crash bar นะครับ การ์ดแชงนะครับ อ่า โคตรดุเลยครับคันนี้เท่มาก นะครับ แต่งคุมโทนได้ดีครับคันนี้ ของแต่งนี่หลายหมื่นนะครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะครับ พอดี ถ่ายข้างถนนนะฮะ อ่า ครับ เครื่องไม่ดังครับ เงียบๆเลย ศูนย์เก้าถือว่าขายดีมากครับช่วงนี้ หายากความต้องการเยอะนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับช่วงนี้ แต่ผมก็จะพยายามหามาให้ลูกค้านะครับ เพราะมีพี่ๆถามมากันเยอะมากนะครับ อ่าขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับ เพราะว่าเป็นเขตบ้านคนนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับสภาพนี้นะครับ ของแต่งท่วมๆอย่างนี้ เอาไปหมดเลยแล้วนะครับ แล้วก็มีประกันนะครับ ประกันนี่ก็หลายบาทอยู่นะครับ ประกันหลายบาทเลย แล้วก็ของแต่งท่วมๆอย่างนี้นะครับ ผ้าเบรกคู่หน้าเปลี่ยนใหม่ นะครับ ทะเบียนสวยก็ให้ด้วย รถอยู่รังสิตปทุมธานีครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดนะครับผม รับประกันเอกสารการโอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า